ค่ะ สวัสดีค่ะ จันยาธรรมน้อมนะคะ วันนี้เป็นผู้แทนของจังหวัดลำพูนนะคะ มาแลกเปลี่ยนในวันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ได้ เห็นกระบวนการทำงานของแต่ละจังหวัดในการขับเคลื่อนสังคมสูงวัยเนาะของลำพูนเราก็ขับเคลื่อน ได้ดีเหมือนกัน แล้ววันนี้เราก็มีตัวอย่างมาด้วยเนาะที่มานำเสนอในวันนี้ เพราะว่าลำพูนเนี่ยเราขับเคลื่อนด้วยธรรมนูญสุขภาพ ว่าด้วยความมั่นคง ปลอดภัยทางอาหารเนาะแล้วเชื่อมกับผู้สูงอายุรองรับสังคมสูงวัยอย่างไร ตลอดจนเรื่องของประเด็นอากาศสะอาด ได้เป็นคณะทำงานไปทำงาน โครงการของสภาลมหายใจภาคเหนือได้แกลน มาขาหนึ่งเนาะ ก็มาทำที่ก้อ ตำบลก้อเนี่ยตอนแรกเขาเป็นหมู่บ้านที่ถูกการทำเขื่อนภูมิพลเนาะมีผลกระทบจากการทำเขื่อนภูมิพลก็จะมีคนอพยพ มีคนพื้นที่แล้วก็ทีนี้มันมีอยู่ปีหนึ่งที่ผ่านมาปรากฏว่าเรามีหมอกควันไฟป่าที่เยอะมากปี 64-65 เนี่ยค่ะแล้วก็ผลกระทบไปทั่วภาคเหนือเลยก็เลยเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ถูก เนาะขีดเส้นแดงเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ทำให้เกิดมลภาวะทั้งภาคเหนือ เพราะว่าพื้นที่ของเราติดต่อกับ ดอยเต่า อมก๋อย ตาก แล้วลำปาง แต่พอเราไปทำงานในพื้นที่เราก็พบว่า คนในชุมชนน่ะเขา มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่จะไปกระทบกับผืนป่า เพราะว่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ทีนี้ปีนี้เราเห็นชัดเลยว่ามาจากลำปาง เนาะมาจากอำเภอแม่พริกเด้อเนาะแม่พริกเผาก่อนนะ เสร็จแล้ว ปรากฏว่าพอเราเข้าพื้นที่ก็เราโดนโฮมควัน เนาะเราเป็นหมู่บ้านที่มันมีภูเขาล้อมรอบอะแล้วก็มีน้ำปิงไหลผ่านอยู่ข้างล่าง ซึ่งแต่หมู่บ้านอยู่ข้างบน เอาน้ำปิงขึ้นมาใช้ไม่ได้ เนาะก็เป็นดีอินดูเปิลเนาะพอเราไปทำงานเนี่ยโอ้ปรากฏว่าเราโดนโฮมควันนี่เนาะเห็นไหมทีนี้ คนที่อยู่ข้างนอกก็มองแต่ว่าคนก็ทำควันทำหมอกทำควัน แต่เราไปดูจริงๆแล้วมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้น แต่เขาก็รู้ด้วยว่าเป็นกลุ่มไหนที่เข้าไปทำเนาะแล้วก็ตอนนี้เราก็ไปทำพยายาม จะทำเป็นข้อตกลงเนาะเรื่องไฟป่าหมอกควันประเด็นอากาศสะอาดของลำพูนเนี่ยเราทำเป็นข้อตกลงให้กับหมู่บ้าน ว่าเราจะไม่เผาเราจะลดมลภาวะ ก็ได้ผลดี ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากชุมชนดีมาก แล้วก็จะให้ความร่วมมือต่อไป อุทยานแห่งชาติแม่ปิงปีนี้ลดจุดความร้อนลง เยอะเลย และในพื้นที่เกษตรของบ้านก็ไม่มีการเผาเป็นศูนย์ สุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ชื่นชม เราอาจจะได้มาอีกขานะคะปีต่อไป <laughs> แล้วก็ ในเรื่องของประเด็นสูงวัยวันนี้เราไม่พูดมากเรามีของดีมาเลย เราเอามาโชว์ได้เลยเพราะเราทำมนูญเราในพื้นที่ระดับพื้นที่ระดับหมู่บ้านระดับตำบลเราทำธรรมนูญสุขภาพผู้สูงอายุ เตรียมรับระบบ สังคมสูงวัยวันนี้เรามีพื้นที่มาคือพื้นที่เทศบาลตำบลมะเขือแจ้ ซึ่งเรากำลังจะทำงานทำต่อเรื่องของการ development and evaluation ในพื้นที่นะคะ ขอเรียนเชิญคุณวิสุทธ์นะคะมาคุยสักนิดหนึ่งเพราะเราเหลือเวลาอีกนาทีเดียวนะคะ วันนี้ขายของได้หลายร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อุดหนุน
ครับก็ ยินดีนะครับที่ได้เข้าร่วมเวที โชว์แชร์เชื่อมแต่มะเขือแจ้ขอเพิ่มคำว่าช็อปไปด้วยนะครับ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เรามานำเสนอเนี่ยนะครับ เป็นการคิดค้น ทางนวัตกรรมของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะเรื่องไม้กวาดลดโลกร้อน นะครับ ชุมชนเรามีขยะเยอะ แล้วมีการคัดแยกเสร็จเอาไปขาย ได้ราคา ไม่คุ้ม นะครับ ฉะนั้น ผู้สูงอายุก็เลยมาคิดทำเป็นไม้กวาด นะครับพอผลิตเป็นไม้กวาดก็พบว่า สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าขึ้น จากขวดกิโลละ5บาท ขวดโค้กนะฮะกิโลละ5บาทขวดเปล่าเรามาขาย149บาท มันสร้างอาชีพสร้างรายได้และ สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้สูงอายุ อันนี้เป็นตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2มะเขือแจ้เป็นตำบลที่ทำเรื่องลำไยอบแห้งจำนวนมาก เรามีเตาอบอยู่ประมาณ1,000 กว่าแห่ง นะครับ ฉะนั้นเราจะมีเมล็ดลำไยทิ้งในแต่ละปีเนี่ยเป็นมากกว่า10 ตัน นะครับไม่รู้จะไปทำอะไร ฉะนั้นเราก็ได้ไปค้นพบ มันมีงานวิจัยของมช.และก็ม.จุฬา เรื่องสารสกัดเมล็ดลำไยนะครับขอต่ออีกสัก5 นาทีนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอางานผลการวิจัยนั้นมาทำนะครับมาต่อยอดด้วยการสกัดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับแล้วเอาสารสกัดเมล็ดลำไย ไปใส่ในผลิตภัณฑ์ยาหม่อง ยาดม และเราก็มีสารสกัดเมล็ดลำไยเข้มข้นของเรา ซึ่งสามารถที่จะช่วยในเรื่องของโรคข้อกระดูก และก็เนื้อเยื่อ ที่เราที่สูงวัยและจะเจ็บออดๆแอดๆถ้าหากใช้ลองกานอย ราคาอยู่ที่หลอดละประมาณ300 บาท แต่ใช้ของเรา หลอดละ30 บาท ต่างกันเป็น10 เท่า ฉะนั้นทุกคนในตำบลมะเขือแจ้ไม่ต้องไป ใช้ ภูมิปัญญาเอง เพราะว่าเราทำให้แล้ว ราคาก็ถูกนะครับ และอันนี้สามารถที่จะไปลดเรื่องขยะในชุมชนได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเมล็ดลำไย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรานำมาเสนอ และก็ด้วยที่เราเป็นพื้นที่ที่เป็นนิคมอุตสาหกรรม ฉะนั้นเรื่องของการรองรับของสังคมสูงวัยเป็นสิ่งที่เราตระหนัก และเราให้ความสำคัญ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบผังเมือง นะครับ การทำการเตรียมพื้นที่ให้มีความพร้อม ด้านการรองรับสูงวัยได้อย่างไร นะครับ เราจะไม่เอาต้นไม้ไปปลูกบนถนน แต่เราจะทำถนนให้ผู้สูงอายุได้ใช้แบบมีความปลอดภัยได้อย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ที่ผู้บริหารเองก็กำลังวางแผนกันอยู่ เพราะว่าเรามีนิคมเกิดใหม่อีกหนึ่งที่ในตำบลมะเขือแจ้ของเรา ฉะนั้นมาวันนี้เราพบ ของดีเยอะแยะที่เพื่อนเครือข่ายได้ทำ นะครับ วันนี้ก็จะได้นำไปใช้ ในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนและก็ของตำบลมะเขือแจ้ขอบพระคุณครับ